สวัสดีครับ ผมโกหนุ่ยครับ จากช่องโกหนุ่ยชาแนลครับ ในช่องยูทูบครับ วันนี้ครับ ของหรอยในเมนูหนัง ต้มหนังหัวงัวครับผม ต้มหนังใส่หยวก แต่ว่าไม่ได้ใส่กะทิ แต่ว่าต้มแบบต้มยำ หัวงัว หนังหัวงัว ต้มใส่หยวก ก็หัวงัว ก็ดองมันประมาณสักราวๆ สัก 5 วัน ความเปรี้ยวมันจะพอดี คำตาๆ ว่า อันนี้เป็นส่วนของหัวงัวทั้งหัวเลย เอามาเผาก่อน แล้วก็แช่น้ำ แล้วก็ขูด แล้วก็เอามาทำหนัง คือภาษาใต้ของเราคือว่าหนัง เรียกง่ายคือว่าต้มหนังวัว ได้เรียนกับผมหวานเย็นๆ สุดเบอร์ โอ้ หมด ครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วก็กดติดตามให้ผมกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ก็ว่ากันไปครับ แล้วแต่ใครติดตามได้ทุกคนครับผม ก็ไม่รังเกียจใคร ใครดูใครไม่ติดตามก็ไม่พรือครับ มันจะมีความนุ่มแบบละลายเลยครับ มันจะไม่เหนียว พอถ้าใส่หนังแล้วมันจะเปื่อยไปเลย ทำได้ไหมครับ ไม่ว่าเป็นหัววัว หัวหมู หนังวัว หนังหมู หนังงัว ก็ได้เหมือนกันครับ ทำได้เหมือนกันเลย ได้เรื่องกับหวานๆ เย็นๆ หมดเป้หนังนี่เลยวะ เดี๋ยวก็กำลังวิวดี เดี๋ยวกำลังครับ อยู่ นั่งอยู่ใต้นา ก็ในละแวกบ้านเลยครับ รสชาติมันก็ออกเปรี้ยวๆ เลยครับ หนังวัวก็มันจะเปรี้ยวๆ เลย อันนี้ปากหนามไม่ได้วะ มันไอ้เต้าวะ วันนี้ถ้าบรรยากาศฝนนี่ตกนี่ ถ้าวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ ไม่ว่า นี่เลยปากหนาม นี่ปากหนาม เพื่อทำ หยวกกับข้าวดี หยวกอันนี้หยวกกล้วยเถื่อนวันนี้จ้ะ มันผมตัดที่กลางบ้าน ขาวด้วย บรรยากาศดีนะครับ ฝนจะตก แต่ลมก็ดีเลยวะ ตอนนี้ก็ราว 5 โมงเย็น กรุบๆ เลย ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับผม ติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณมากครับผม หรอย วันนี้มาใต้แท้นี่ ใต้ของแท้ๆ วันนี้ ต้มหนังวัว ของใต้แท้ๆ หมดกำมาก น้ำก็เปรี้ยวด้วยเลยนะ เปรี้ยว เปรี้ยวได้แรงน้ำ สมมาชื่อเลยว่าหนัง ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะครับ ในช่องโกหนุ่ย ชาแนลครับผม ในช่องยูทูบ ขอบคุณมากครับผม